ภารกิจทาแป้งวันที่ 2 โดยไม่บอกเนี่ย มันคุณย่าจะเฮ็ดได้บ่ <laughs> ทาอยู่ 20 นาทีก็เฮ็ดบ่ได้ เอ้า แป้งออกจักหน่อยบ่นั่น <laughs> มันบ่ออก มันเปิดอยู่ แป้งมันไม่ได้หมดนะ มันเต็มอยู่ มันเปิดอยู่แม่ มันเปิดอยู่ หมุนอีกมันก็ปิดนั่นน่ะ มันเปิดอยู่ มันเปิดอยู่ ไม่ต้องหมุน อ่ะ ทะ สิบเลย แม่ต้องตะแคงมัน ลองตะแคงแป้ง เอาปากมันลง ไม่ต้องไปทุบ เอาไหม เอาตะแคงมันลงแม่ ตะแคงมันขึ้นก้น เอามันขึ้นแนวตั้งแม่ เออ แนวตั้ง ไม่ ทำไม เดี๋ยวก็ทำได้ โอเค นั่นไง ได้แล้ว เอา เออ แต่ละมื้อลุ้นมาก เออ โอเค ทา เดี๋ยวทาหลังจะทาให้ เวลาแม่จะนั่นแม่ก็เอาก้นมันขึ้นเด้อแม่ บ่ต้องไปเฮ็ดแบบทะแยงมุม เอาแนวตั้ง เอาปากมันลง เอาก้นมันขึ้น ชี้ฟ้าเลย มันจะออก